ภารกิจงั้นเหรอ ไหนดูสิ ทรัพย์สมบัติของเรา รับแม่งให้หมดเลย รับทั้งหมด บูม โอ้โห15อันเลยเหรอ ได้เพิ่มอีกไหมเนี่ย มีคอมโบคอมจอยอะไรป่ะ เอา ได้มาอีก8อัน เซโด ได้มาเยอะก็ใช่ว่าจะสุ่มได้นะ ดีที่เราเลือกทองไว้ ตึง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  คูณมันเข้าไป ทองได้เท่าไหร่วะ 4,750 ก็เพิ่มมาอีก90นะ ได้คูณทองไหม ช่างแม่งอย่างน้อยก็ได้อะสุ่มไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ทองอะ แม่งเอ้ย มาได้ทองมา90ทองสุ่มไปได้แต่ฉันยังได้ทอง90ทองเว้ยเดี๋ยวเข้าไปสุ่มเอานี้ก่อนเลย ในแพ็คนี้กูขอโกนะไหนโกกูอยู่ไหนนี่นะโกน่าจะดีกว่าโกกูแหละมาโกกองหลัง อะไรก็ได้ที่เป็นอยู่แบ็กอะอยู่ข้างหลังอะ ใครเหลืองๆมาดิโกปะเนี่ย แม่ RMF อีกแล้ว กูก็เล่นหน้าแม่ง10ตัวเลยแม่งใครว่าไม่รู้จัก ก็อันนี้นักเตะใส่สูทนะ ยูนิฟอร์มจอห์นวิกเอานี่มันให้เลือกเอานี่หว่า เฮ้ยมันเลือกเอาได้เลยนี่หว่า กูเอาโกแล้วกันดีไหมวะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่า ค่อยถามแชทเอาตัวไหนดีครับอันนี้ถ้าเลือกเอาตัวไหนดีงั้นอันนี้สุ่มเอา อ่ะสุ่ม อุ้ยโกเหลืองแบบนี้ สวย เอ้ยได้โกมาแล้วเว้ยมึงไอโดเรมอนมึงโดนออกจากทีมกูแน่แล้วก็แพ็กนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับ ช่วยแนะนำทีว่าเอาใครดี นะทั้งหมดนี่ได้โกแล้วเอาใครดีเพราะกูไม่รู้จักใครเลยนะถ้าหน้าคุณก็นี่แหละซาร่าเลยนะพาราเซตามอลอะไรนี่แล้วก็นี่โอ้โหสุ่มได้79ครั้งเลยนะ โอ้ my god ไปเลยมาเลยไม่ต้องมีสูตรมากเลยทั้งนั้น คุย เฮ้ยใครมันดีบ้างวะในนี้กูก็ไม่รู้จักสักคน แต่ก็อย่างว่านะของฟรีสุ่มๆไปเถอะ ยังไงเราก็ได้อยู่แล้วเพราะเราคือระดับกาแล็กซี่นะ ใครกดไลค์จะได้เหมือนกูนะครับนี่เป็นไง <laughs> ได้เหมือนกูนะครับนี่ได้แบบนี้เลย ไปครับสุ่มไปเลยครับ79รอบนะ โอ้ยไม่มีวี่แววที่จะมาเลยสงสัยต้องใช้สูตรเหมือนเขาละ ไอเอาไหนดีเอาไอ้นี่ก็ได้นะกองหลังนะ สูตร ฮึบ หนึ่งที ฮึบสองที ไม่รู้เกี่ยวอะไรไหม กดไม่กดกดไม่กด กด one two three go มาเลยทีเนี้ยกูบอกเลย เกลือแดก ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแม่งไปกดไปรัวๆเลยครับ โอ้โหชมพูหวานแหววมาเลยนะ ของฟรีนะครับของฟรีสามารถไปทำกันได้ใครไม่รู้ว่าทำยังไงก็ไปดูคลิป ในช่องนะครับ กดสุ่มมันรัวๆเลยครับไม่ได้หาเหวอะไรเลยนะ กูจะหลุด ไป ไม่ออกจริงอ่ะเฮ้ยผมแดง ผมแดงแล้วไง ผมแดงแล้วมันยังไง แล้วไอ้นี่มันใคร มึงใครนี่ เอ้า ปาร์คจิงซองใช่ไหมกวาดถูกไหม เอ้าได้มาหนึ่งตัวครับปาร์คจิงซองนะ ชินเทนเซ่หัวมาอีกสองตัวดิ เอามันไม่ได้อยู่หน้าตู้นี่เฮ้ย กูกด10ตัวเลยมันออกมาตัวเดียว อ้าวเกมบั๊กเหรอ อ้าว what the fuck กูกด10ตัวนะเมื่อกี้ โอ้โห what the hell อ๋อมัน9ตัวอ๋อเมื่อกี้มันกด9ตัวมันเหลือ9อันเนาะ ก็ได้ตัวนี้มาปาร์คกิงซองไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ โอ้โหไม่ได้เลยพวกเนี้ย A M F A M F A M F เรามีไอ้นี่แล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร กองหน้านี่ก็อะไรเนี่ยโอ้ไม่ต้องหรอกกองหน้ากูเยอะแล้วกูไม่ต้องการ ก็ได้ปาร์กิงซองมานะไหนดูซิปาร์กิงซองของเรา สุ่มไปแม่งเยอะจัด90กว่ารอบ ได้ปาร์กิงซองมา ไหนดูดิอ๋อนี่เหลือแพ็คอะไรอ๋อไอแพ็คอันนั้นนี่หว่า ปาร์กิงซองเหรอ ทีมของฉัน นักเตะ ไหนอะ โอ้ยดูนี่ง่ายกว่า ปาร์กิงซองปาร์กิงซอง มันอยู่ตำแหน่งไหนปะนี่เหรอ LMF รายละเอียด175 28 ปี ถนัดตีนขวา box to box อะไรแม่งไม่เข้าใจหรอก โอ้แม่ง stat มันไม่ค่อยโหดเลยอ่ะมัน70หมดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะใครรู้ว่าดีหรือไม่ดีก็คอมเมนต์บอกด้วย